สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ นายพเนจร กินนอนเที่ยว วันนี้ผมจะพาเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำแม่เมย ที่ตั้งอยู่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ เริ่มออกเดินทางที่ ตัวเมืองจังหวัดลำพูนไปตามเส้นทางหมายเลขสิบเอ็ดครับ ขับไปเรื่อยๆครับ หมายเลขสิบเอ็ดจาก แยกเหมืองง่า ตรงไป แยกดอยติครับ ขับรถตรงไปเรื่อยๆครับ ระยะทางจาก สามแยกเหมืองง่าไป ดอยติลำพูนก็ประมาณห้ากิโลเมตรครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็ ถนนก็เริ่มปลอดโปร่งครับรถก็ไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศก็ดีดีครับผม ขับรถก็สบายๆขับไปตามถนนหมายเลขสิบเอ็ด เรื่อยไปครับ บริเวณแถวนี้ก็ จะเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนครับ ก็จะมีรถ ช่วง สายนิดหน่อยก็จะมีรถพนักงานพลุกพล่านนิดหนึ่งครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่ ขับแบบสบายๆครับขับไปเรื่อยๆครับ ขับไปก็ ผ่าน นิคมอุตสาหกรรมลำพูน ก็ขับตรงไปครับ ช่วงเช้าแบบนี้ก็ รถราก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ ขับกันแบบสบายสบายครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงบริเวณแยกไฟแดงดอยติครับ พอเราเลี้ยวขวาเสร็จ แล้วก็ จะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ตรง แยกริมมิ่งจั๊ว ก็ มุ่งหน้าสู่ อ่างเก็บน้ำแม่เมย ก็ขับ ไปเรื่อยๆครับ ขับแบบสบายๆรถ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงแยกริมมิ่งจั๊ว เราก็จะขับไปตามถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหก สายอ้อมเมืองป่าซางครับ ขับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ พอเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมุ่งหน้า ตรงไป ผ่าน ผ่านแยกไฟแดง ตำบลป่าสัก ไปก็จะผ่าน หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ เราก็ขับตรงไปครับ รถช่วงเช้าๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถนนโล่งๆ พอดีผม ตื่นมาเช้าครับวันนี้ ก็อยากจะไปดูทะเลหมอก เห็นเพื่อนสมาชิก แจ้งว่าที่สันอ่าง ก็จะมีทะเลหมอกลอยขึ้นมา แต่ไม่ทราบว่าจะไปทันหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะสายนิดนึง ก็จะไปดูจะไปเอาบรรยากาศ บริเวณอ่างเก็บน้ำ แม่เมยมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันครับว่า สวยงามขนาดไหน อ่างเก็บน้ำ แม่เมย อยู่ อยู่บ้านห้วยเดือ ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนครับ ช่วง เช้าๆนี้ก็จะมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมานอนค้างแรมกัน เพื่อมา นอนชมบรรยากาศตอนเช้าๆบริเวณอ่าง เก็บน้ำ ทาแม่เมย ก็ พอจะมีครับ แต่ถ้าช่วงเย็นๆช่วงวันหยุด ราชการนี่ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาพักแรมกัน รอบ อ่างแม่เมยจำนวนมากครับ ช่วงระยะเดินทางก็อาจจะไกลนิดหน่อย จากตัวเมืองลำพูนมาแต่ก็ ไม่ไกลมากจนเกินไปครับ สามารถเดินทางมาได้ บรรยากาศก็ตามอัตภาพครับ ซึ่งอ่างแม่เมยนี้ก็ จะตั้งอยู่ ใน ในดอยในป่านิดหนึ่ง ไม่มีไม่ค่อยจะมี บ้านเรือนของ ชาวบ้านอยู่ใกล้จนเกินไปครับ เพราะว่า เมื่อก่อนนั้นก็จะเป็นถนนตัดผ่านตรงบริเวณ กลางอ่าง แต่ช่วงหลังๆมากรมชลประทานมา กั้นเขาที่แม่เมย กั้นลำน้ำ เมย ก็ทำให้ถนน ที่ผ่านตรงกลางนั้นถูกตัดไป ซึ่งทาง โครงการชลประทานก็ได้สร้าง ถนน รอบๆอ่าง ให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางสัญจรไปมา ได้อย่างสะดวก สบายครับ ท่านก็สามารถเดินทางมา เที่ยวได้ครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลตัวเมือง ลำพูนสักเท่าไหร่ มาดูมาเที่ยวมาชมบรรยากาศ ก็ เป็นการพักผ่อนครับในวันหยุด ราชการ นี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงแยกป่าห้าเนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายแยกป่าห้าก็มุ่งหน้าไป ตำบลทาขุมเงิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของอ่าง เก็บน้ำ แม่เมย น้ำใสสะอาดครับ เดี๋ยวลองถึงแล้วเดี๋ยวจะผมจะถ่าย บรรยากาศรอบๆอ่างมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับ ก็จะสังเกตได้ว่าสายมานิดหน่อยก็จะมี รถ เยอะขึ้น เนื่องจาก เขตแม่ทาเขตเมืองลำพูน บริเวณใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนก็จะมี คนงานพนักงาน เยอะ ก็จะมีรถลาสัญจรไปมา ค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วก็ช่วงเช้าๆ ก็รถก็ไม่ค่อยมี บางตาครับแต่ถ้าพอสายหน่อยนี่ก็รถจะเยอะ นี่เราก็เข้าเขต ตำบลทาขุมเงินแล้ว ซึ่งจะเหลือระยะทางอีกไม่ไกลครับ เราก็จะถึงอ่างเก็บน้ำ ทาแม่เมย ซึ่งตำบลทาขุมเงินก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากครับ ขัวแตะ วัดทาศพเมย ถ้าวันนี้ถ้าทันผมก็จะเข้าไปถ่ายให้ ได้รับ ชมกัน แต่ว่าถ้าไม่ทันก็ขอเป็นโอกาสต่อไป เพราะว่าที่อ่างก็ คงจะใช้เวลานิดหน่อย นี่ครับเราก็เดินทางมาถึง สันอ่างเก็บน้ำ ทาแม่เมย เนี่ยฮะดวงอาทิตย์ออกก็สวยงามครับ นี่ก็คือบรรยากาศเช้าๆบนสันอ่าง แม่เมย สวยงามครับดูพระอาทิตย์ขึ้น เนี่ย ถ้าพ้นยอดไม้มาก็เหลืองอลามเป็นสีทอง ก็ดูก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ ตามบรรยากาศ ของป่าเขาลำเนาไพร เก็บเอาบรรยากาศครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมยก็ นี่บรรจุน้ำก็กินไปจนถึง เขต ติดติดกับอำเภอทุ่งหัวช้างนู่นนะครับ นี่ก็จะเป็น สปริงเวย์ที่น้ำล้น ลงไป สวยครับ มองเห็นไกลๆนั่นก็คือทะเลหมอก ซึ่งผมยังไม่ได้ ขี่รถขึ้นไป ให้ดูครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำแม่เมยครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีโอกาส ก็ มาสัมผัสกับบรรยากาศ ที่เย็นสบายๆของ เขื่อนได้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆอ่างเก็บน้ำ ของทาสบเมยครับ